กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปแนวทางการรับมือ Grand Raid Boss ชิโรคุโระนะครับผมนะที่จะเข้ามาในวันที่ 19 นี้นะครับนะโดย Grand Raid Boss ครับผมก็จะเป็นบอสตัวชิโรคุโระที่เรารู้จักกันดีครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้มาพร้อมกันทั้ง 3 สีเลยนะครับ และรอบนี้เราจะเจอในพื้นที่อาคารนะครับนะมีนักเรียนคนไหนนะครับผมนะสามารถเอามาใช้งานในรอบนี้ได้บ้างครับ ก็มาดูกันเลยครับ แต่ก็อย่าลืมในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ เรือจีโร่ครับ เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย เอาละครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผมในส่วนของตัวละครต่างๆ ที่จะใช้รอบนี้นะครับ อันนี้คือทีมนะครับผมที่เราจะมาแนะนำกันนะ อย่างแรกครับผมตัวละครที่จะมีผลในการรับมือ raid boss ชิโรคุโระรอบนี้มีใครบ้างครับ มียูกะนะครับนะชิซุโกะซัมเมอร์ครับแล้วก็ชิซุโกะร่างธรรมดานะครับผมนะแล้วก็ชิบิโกะนะครับผมแล้วก็มิโมริซัมเมอร์นะครับนะไม่จำเป็นต้องมีทุกครบทุกตัวก็ได้นะครับนะขอแค่มีลงในทีมที่ไปตีบอสแค่นี้ก็ค่อนข้างจะสบายแล้วนะครับนะใครไม่มียูกะนะครับผมไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าตัวของยูกะกีฬาสีตัวนี้จะเข้ามาเป็นตู้กาชาดในวันที่ 21 มีนาคมนี้ครับ นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีนะครับนะก็ เก็บตัวบอสไปก่อนก็ได้ครับและรอวันที่ 21นะครับผมพอบอสมาปุ๊บก็ไปตีได้เลย หรือถ้าเกิดใครอยากจะลองซ้อมตีดูก่อน โดยไม่มีตัวละครยูกะครับ โดยใช้ตัวละครอย่างเช่นตัวของชิซุโกะหรือชิซุโกะซัมเมอร์นะครับผมนะพวกชิซุโกะธรรมดาพวกนี้หรือชิบิโกะพวกนี้ก็เอาไปลุยดูก่อนได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่เฮ้ยรอยูกะก่อนอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับผมตัวละคร damage สีฟ้านะครับผมนะก็ผมจะเรียงตามความสำคัญเลยครับ โดยหลักๆก็จะเป็นตั้งแต่หัวแถวนี่ก็คือสำคัญมากแล้วก็ความสำคัญก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับนะ แน่นอนครับผมว่าหัวหอกรอบนี้คงหนีไม่พ้นในส่วนของวากาโมครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ในอาคารด้วยก็เป็นสถานที่ถนัดของวากาโมนะครับแล้วก็ยังมีตัวของ ไฮยาโกะปีใหม่นะครับผมนะตัวสำคัญในเรื่องของการ buff damage ให้กับตัวละครกระสุนฟ้านะครับอิซึนะซัมเมอร์ครับผมแล้วก็อิซึนะธรรมดาก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวของชินสึออนเซ็นนะครับผมแล้วก็ตัวของอาซุสะนะครับแล้วก็มีอาซุสะอาซึนะนะครับนะอาซึนะและอาซุสะนะครับจำผิดตัว ก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญ แล้วก็อย่าลืมอุตฮะครับผมแล้วก็ตัวละครแจกฟรีในวันที่ 21 นี้ครับฮาซึมิกีฬาสีนะครับนะพวกนี้ก็ถือว่าโอเคหมดเลยครับนะ และในส่วนของ damage สีเหลืองครับแน่นอนครับผมพื้นที่ในอาคารกอริลลาสุดยอดของเรานะครับผมสุดยอดกอริลลาของเราครับมิกานะครับนะก็เอามาลงรอบนี้เลยแล้วก็ตัว buff สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับอุ้ยซัมเมอร์นะครับนะแล้วก็ตัวเลขค่าคอร์สครับผมนะอย่างเช่นตัวของเชลโน่นะครับแล้วก็จะมีตัวของ มากินะครับนะก็เป็นตัวสำคัญในทั้งในเรื่องของการเอามาลดเกราะนะครับแล้วก็ทำ damage ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ damage สีแดงครับผมนะลุงโฮครับนะก็เรียกว่ามีลุงโฮนี่คือสบายเลยครับนะเป็นตัวเลขค่าคอร์สแล้วก็ buff damage แล้วก็ buff โจมตีโอ้โหเรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับนะแล้วก็ key damage รอบนี้ครับผมก็น่าจะเป็นตัวของอาซึสะนะครับนะเพราะว่าอาซึสะเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งในตัวละครที่ชำนาญพื้นที่ในอาคารและ damage target เดียวก็แรงมากนะครับเซารีครับผมนะก็เอาจริงเนี่ยแค่เซารีกับอาซึสะนี่ก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะแต่ว่าเซารีเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้เนี่ยมีอาเรียสักนิดนึงนะครับผมนะก็ทำให้ boost damage ได้เยอะขึ้นนะครับนะนางกิซะนะครับผมนะก็ยังเป็นตัวสำคัญในเรื่องของการเอาไว้ตบ raid boss แดงเสมอ แล้วก็ชิโรโกะนะครับผมนะมาช่วยในเรื่องของการลดค่า cost ในการจ่ายหลักๆ ก็คือค่า cost มาถูกครับ แล้วก็แน่นอนครับผมตัวของโทกิบันดี้นะครับนะก็เอามาเล่นตรงส่วนนี้ได้ครับ แล้วก็ตัวละครสนับสนุนทั่วไปนะครับนะมีใครบ้างอุ้ยนะครับผมอาโกะฮิบารินะครับเรียกว่า 3 ตัวนี้นี่คือจะเป็นตัว top meta ในรอบนี้เลยครับที่เหลือลองมานะก็จะเป็นตัวของชิโรโกะนะครับผมนะซัมเมอร์ครับนะฟูกะปีใหม่นะครับนะแล้วก็ตัวของฮารุนะกีฬาสีครับตัวนี้ก็จะเข้ามาในวันที่ 21 เช่นเดียวกันนะครับโคทามะและก็ฮารุกะนะครับฮารุนะนะครับผมจำชื่อพลาดขออภัยครับ อ่ะ มีทีมพิเศษด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะตีบอสไม่ไหวครับผมนะแต่เผอิญสามารถที่จะหรือประมาณว่าบอสเนี่ยเหลือเลือด นิดๆหน่อยๆนะครับนะผมก็ขอแนะนำทีมพิเศษครับเป็นทีมที่เอาไว้รับมือคุโระได้ดีมากครับโดย phase แรกก็จะเป็นการใช้ตัวของ ฮารุกะนะครับผมนะยืนชนไว้ครับผมแล้วก็มีตัวของมารีคอยรักษาสถานะนะครับนะ พวก slow นะครับผมจะได้ไม่โดน damage เยอะไปแล้วก็ใช้ตามสีเลยครับนะถ้าเกิดเป็นสีเหลืองก็ใช้อายาเนะนะครับถ้าเป็นสีฟ้าก็มาชิโร่ถ้าเป็นสีแดงก็ฮิบิกินะครับนะหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะฮิบิกิเนี่ยอย่างเช่นตัวของมิยูนะครับผมหรือจะเป็นยุสึเมะอันนี้หรือจะเป็นมิโนริอันนี้ก็ได้ทั้งนั้นนะครับนะก็เป็นทีมพิเศษทีมที่1นะครับทีมที่2ครับผมก็เป็นทีมไอรินะครับนะก็จะเป็นตัวใช้ตัวของเอมินะครับผมแล้วก็ใช้ชินสึคอยรักษาแล้วก็แน่นอนครับผมใช้ไอรินะครับผมนะแปะ slow นะครับผมให้กับตัวของบอสคุโระครับผมให้เอารถ bump ชนตัวเองนะสองทีมนี้จะเป็นทีมไว้รับมือตัวของคุโระนะครับ อ่ะต่อไปครับผมเรามาดูตัวอย่างทีมแบบคร่าวๆนะครับผมก่อนนะต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าตัวอย่างตรงส่วนนี้ใช้เป็นแค่ในการอ้างอิงเท่านั้นนะครับนะเราสามารถที่จะประยุกต์หรือยังไงก็ได้ตามใจชอบเลยครับอย่างแรกครับผมขอเริ่มจากทีมสีฟ้าก่อนนะก็คือทีมแรกครับทีม meta หลักเลยก็คือตัวของยูกากิราสีวากาโมคายาโกะอุ้ยนะครับผมแล้วก็ตัวของอาโกะกับฮิบาริ ทีมนี้นะครับผมนะทีมนี้เนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะตีบอสให้ตายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นชิโร่คุโระด้วยทีมเดียวได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยทีมนี้ก็คือจัดบา จบเลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่ตัวละครไม่พร้อมหรือตีไม่ไหวนะครับทางเราก็คิดเพิ่มอีก3ทีมนะครับนะเผื่อจะช่วยให้ท่านสามารถตีผ่านบอสได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบอสแกน raid boss เนี่ยแค่เราตีผ่านรอบเดียวก็ถือว่าผ่านเลยนะครับนะ อ่ะโอเคครับชิโร่นะครับผมนะก็จะมีตัวของฮารุนะนะครับฮารุนะตัวส่วนนี้ให้ระวังนิดนึงนะเพราะว่าตัวของน้องแกเป็นตัวละครเกาะเหลืองดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดโดน damage ไปหรือโดนระเบิดไปก็ทีเดียวอาจจะบินขึ้นสวรรค์ได้เลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยการมีตัวของชิซุโกะซัมเมอร์หรือชิซุโกะธรรมดานะครับนะมาคอยช่วยสะท้อนหรือการหนีระเบิดครับผมก็จะช่วยได้เยอะนะแล้วก็ตัวของอาซุสะซัมเมอร์ครับเอามาลดเกาะทำ damage ได้ง่ายขึ้นนะครับนะ แล้วก็ตัวของ เซเลนะนะครับผมนะเซเลนะคริสต์มาสครับผมเป็นตัว buff critical นะครับนะแล้วก็จะมีตัวของโนอาเป็นตัวคอยลดเกราะให้ด้วยนะครับก็จะได้ตีแรงๆได้ง่ายๆขึ้น ต่อไปครับผมคุโระ phase แรกครับผมนะก็จะเป็นตัวของอาซึนะนะครับผมนะอิซึนะนะครับผมทั้งสองร่างเลยไม่ว่าจะเป็นร่างซัมเมอร์หรือร่างธรรมดาแล้วก็ชินัสึออนเซนนะครับนะก็เป็นตัวที่คอยเร่ง speed ให้กับตัวของอิซึนะทั้งสองร่างนะครับจะได้โจมตีได้ไวขึ้นและก็ buff damage ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวของ ชิมิโกะนะครับผมนะคอยวางหนังสือครับผมนะเพื่อ ป้องกันนะครับลด bump รวมถึงตัวของน้องมิโมริซัมเมอร์ด้วยนะครับ ต่อไปครับผมคุโรโกะ phase 2ครับผมก็ต้องไปพึ่ง damage แล้วนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดตีไม่ตายคราวนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับนะก็ไปพึ่ง damage เอา damage ที่น่าสนใจครับผมก็จะมีตัวของฮาซึมินะครับผมกีฬาสีแล้วก็ตัวของน้องนะครับอาริสึนะครับผมนะและชุด maid นะครับนะรวมถึงการใช้ตัวของมิโมริซัมเมอร์ไอมิโมริธรรมดานะครับผมนะก็ย้ายที่หนีไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็น่าจะพอไหวขึ้นนะในส่วนของทีมสีฟ้านะครับต่อไปครับผมทีมสีเหลืองนะครับนะก็จะเป็นทีมประมาณนี้ครับทีมแรกก็แทบว่าแทบจะไม่ต่างกับของแรกที่เรารีวิวไปเลยนะก็จะเป็นยูกะบิกะนะครับผมและก็ตัวของอุยนะครับผมนะอุยซัมเมอร์อุยธรรมดานะครับนะ double อุยเลยแล้วก็อาโกะกับตัวของฮิมารินะครับนะ อันนี้ก็แบบเดิมครับผมนะ run full cost นะครับนะก็คือใช้ตัวของ อุย buff ไปก่อนให้เรียบร้อยอุยซัมเมอร์ buff ไปก่อนเรียบร้อยครับนะแล้วก็อย่าลืมอุยธรรมดาครับผมลดค่าคอร์สให้มิกะให้เสร็จนะครับจากนั้นดอค่าคอร์สให้เยอะๆนะครับเยอะๆเลยนะจากนั้นครับผมนะก็ประมาณสักค่าคอร์สประมาณ9นะครับนะ ใช้ตัวของมิกะยิงเปิดไปนะครับผมแล้วต่อด้วย skill ของอุยกับฮิมารินะครับผมให้เรียบร้อยนะครับนะจากนั้นก็ใช้ skill นะครับผมของใครสักคนหนึ่งนะอาจจะเป็นอุยธรรมดาครับ buff ให้กับมิกะอีกรอบหนึ่งและมิกะก็จะวนกลับมาให้เราสามารถใช้ skill ของมิกะ ยิง run ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเรียกว่าทำ full buff แล้วก็ใช้มิกะยิง2ที damage แรงๆนะครับนะใช้มุกนี้ไปเรื่อยๆครับผมก็สามารถจะเก็บชิโร่คุโระได้แล้วนะหรือใช้ยูกะกระโดดหนีอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะเพียงแต่ว่าสะสมค่าคอร์สเยอะนิดนึงนะประมาณ9นะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะต่อไปนะครับผมทีมที่2ครับนะก็จะเป็นทีมของ มากินะครับนะมากิมีมากิเชโน่นะครับผมนะแล้วก็ตัวของเนรุแล้วก็อิวริให้ระวังนิดนึงครับผมก็เป็นตัวละครเกาะเหลืองนะครับนะค่าคอส3แล้วก็เป็นตัวละครชำนาญพื้นที่ในอาคารด้วยก็รอบนี้ก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะนะแต่ว่าโดน damage ก็เยอะตามไปด้วยให้ระวังกันใช้งานก็พอนะครับนะ แล้วก็คุโระครับผมก็จะเป็น2ฝาแฝดเกมเมอร์แมวปลอมของเราครับผมบิดุริโบโบอีนะครับนะแล้วก็จะมีตัวของเซรีนาคิดมัดแล้วก็อาคาเนะนะครับผมนะเอาไว้ลดเกราะนะครับแล้วก็มีตัวของชิมิโกะแล้วก็บิโบริซัมเมอร์นะครับเอาไว้ป้องกันทีมให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมจุนโกะนะครับนะจุนโกะแล้วก็จะมีตัวของฮิฟูมินะครับนะมีแล้วก็ตัวของโนโรมิแล้วก็ตัวของฟีน่านะครับนะก็เอามาใช้งานในรอบนี้ได้ แล้วก็สุดท้ายครับผมทีมสีแดงนะครับก็จะประมาณนี้นะสีแดงครับเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นยูกะนะครับนะยูกะนี่คือ ตัวสำคัญอะหลักๆครับผมคอ meta เลยก็ว่าได้นะครับในรอบนี้แล้วก็เป็นตัวของอาซุสะครับลูโฮนะครับผมอุ้ยแล้วก็ตัวของอาโกะกับฮิบาริครับลักษณะการเล่นทีมนี้ก็คล้ายๆกับมิกะนะก็คืออย่างแรกนะครับผมก็คือ buff skill ลูโฮให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะเลคาคอสเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใช้อุ้ยนะครับผมและลดค่าคอสนะครับนะให้กับตัวของอาซุสะครับจากนั้นสะสมดองค่าคอสให้เยอะๆนะครับนะประมาณ 8-9 นะครับนะแล้วก็แน่นอนครับใช้ตัวอาซุสะครับยิงไปเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยอาโกะนะครับฮิบารินะครับนะแล้วก็ต่อด้วย skill ของ น่าจะเป็นยูกะแหละครับโดดหนีไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็จะมีค่าคอร์สให้เราสามารถ run skill ของอาซุสะได้อีกรอบหนึ่งนะครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะมีลูโฮคอยช่วย buff อยู่ก็ไม่มีปัญหานะแต่บางคนจะ run สดเลยก็ได้ครับผมเพราะว่ารอบนี้มีลูโฮคอยเล่นค่าคอร์สอยู่ก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะ ทีที่2ครับผมเป็นตัวอย่างของทีมอาเรียสแบบคร่าวๆนะครับนะก็จะเป็นตัวของซารินะครับนะแล้วก็จะมีตัวของมิซากินะครับพัสโกะนะครับผมฮิโอรินะครับผมนะก็รอบนี้เราเจอพื้นที่ในอาคารสำหรับอาเรียสซีรีส์ก็ถือว่าค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะ ต่อไปครับผมคุโรโกะนะครับไอตัวของคุโระนะครับนะก็จะเป็นทีมที่พยายามวน skill ครับผมของตัวอารุเป็น damage หลักนะครับนะแล้วก็มีตัวของนากิซะโทกิบันนี่ครับผมแล้วก็ตัวของ เซริก้านะครับผมนะเป็นตัวค่าคอร์สราคาถูกที่เอาไว้เล่นได้นะครับนะและสุดท้ายก็คือคุโรทีม2นะครับนะก็จะเป็นการวัด damage นิดนึงนะก็ใช้ตัวของชิโรโกะซัมเมอร์นะครับผมลดค่าคอร์สให้กับตัวของ ฮารุนะนะครับผมและก็ตัวของ มุสกินะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะ บอสตัวนี้ย้ำอีกทีครับผมนะเราไม่จำเป็นต้องตีวันแรกก็ได้นะครับผมนะแต่แนะนำให้เข้าเกมทุกวันเหมือนเดิมนะครับนะบอสเริ่มตั้งแต่วันที่19นะครับผมเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับผมนะก็แค่นี้ก็ไปตีให้เรียบร้อยครับผมสะสมแต้มนะเพื่อที่จะได้เอาเพชรนะครับผมรวมถึงตั๋วนะครับผมเอาไว้รอกดตู้กาชาด้วยนะครับ เอาล่ะก็คงจะมาสรุปครับผมในส่วนของทีมตี raid boss เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ